กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านค่ะพี่ๆนะ กราบสวัสดียามเช้านะคะพี่ๆนะวันนี้พบกับรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะพี่ๆวันนี้พบกับรุ่งเรืองพระเครื่องค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะพี่ๆ0990641307ค่ะพี่ๆนะ0990641307ค่ะ หรือพี่ๆสามารถ add ID Line ค่ะด้วยเบอร์โทรติดต่อเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆนะเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้รุ่งเรืองพระเครื่องนะคะพี่ๆมีพระมาแบ่งปันพี่ๆค่ะ หลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆนะหลายรูปหลายองค์กันเลยทีเดียวค่ะ วันนี้น้องมีพระค่ะมาแบ่งปันพี่ๆ26รูป26องค์ด้วยกันค่ะพี่ๆนะ26รูป26องค์ด้วยกันค่ะ พระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะ ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนค่ะพี่ๆนะดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนนะคะ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนติดต่อหาน้องทักหาน้องได้ค่ะพี่ๆรุ่งเรืองพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆนะ ช่องน้องนะคะพี่ๆนะยังไม่มีรับประกันนะคะแต่ที่รับประกันให้พี่ๆได้แน่นอนเลยเนี่ยก็คือราคาที่คุยง่ายเป็นกันเองค่ะพี่ๆนะ ราคาที่คุยง่ายเป็นกันเองค่ะพี่ๆ ต่อได้ค่ะถามได้ค่ะ โทรมาได้ค่ะพี่ๆนะชอบยังไงสนใจยังไงค่ะ น้องปอยอยู่ที่700บาทค่ะพี่ๆนะน้องปอยอยู่ที่700บาทค่ะ เริ่มที่องค์ที่1ค่ะพี่ๆช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆนะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะถ้าเป็นปลายทางน้องต้องขออนุญาตบวกเพิ่ม50บาทค่ะพี่ๆนะถ้าเป็นปลายทางเนี่ยก็จะมีค่าจัดส่งอยู่ที่50บาทค่ะ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนค่ะน้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆนะยินดีส่งให้ฟรีค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ ฐานค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหลังค่ะ คมชัดค่ะพี่ๆนะ แพ็คใส่ถุงอย่างดีค่ะพี่ๆองค์นี้ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ เป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระสมเด็จค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะปล่อยอยู่ที่700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆนะราคาเราคุยง่ายเป็นกันเองอยู่แล้วค่ะพี่ๆ ทักได้ถามได้ค่ะพี่ๆนะด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ คมชัดอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะ สมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆสมเด็จองค์ต่อไปค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะ สมเด็จองค์ต่อไปค่ะ สวยๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เลี่ยม กรอบมาด้วยค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นที่1ค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อคล้ายรุ่น ที่1ค่ะพี่ๆนะวัดสวนขันนะคะ เส้นสายลายยันนะคะพี่ๆนะครบค่ะสวยค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เขียนคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะพี่ๆนะคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะ ด้านหลังค่ะเส้นสายลายยันค่ะขออภัยค่ะพี่ๆสวยๆค่ะพี่ๆสวยค่ะ พระช่องเราอาจจะยังไม่มีรับประกันค่ะพี่ๆนะแต่เรื่องที่รับประกันได้เลยคือราคาที่คุยกันง่ายเป็นกันเองค่ะพี่ๆนะ คุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมค่ะ องค์นี้ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็น สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะพี่ๆนะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ค่ายตากสินค่ะพี่ๆจันทบุรีค่ะพี่ๆนะ ชาติไทยจะดำรงอยู่ได้ด้วยความสามัคคีค่ะพี่ๆด้านล่างเขียนชาติไทยจะดำรงอยู่ได้ด้วยความสามัคคีค่ะ พระเจ้าตากสินค่ะพี่ๆ สร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณค่ายตากสินจันทบุรีค่ะพี่ๆ2518ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พ.ศ. 2518ค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะพี่ๆนะองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะพี่ๆนะที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาค่ะ2521ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พ.ศ. 2521ค่ะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังเขียนพระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ๆหลวงปู่ทิมค่ะ ปล่อยอยู่ที่ราคาองค์ละ700 บาทค่ะพี่ๆนะราคาองค์ละ700 บาทค่ะ ต่อไปค่ะพี่องค์นี้เป็นฤาษีลิงดำค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นฤาษีลิงดำค่ะ สามัคคีมีสุขค่ะพี่ๆด้านบนเขียนสามัคคีมีสุขค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเขียนกูผู้ชนะค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียนกูผู้ชนะค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชค่ะพี่ๆด้านหลังเป็นพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ด้านหน้าเป็นฤาษีลิงดำค่ะพี่ๆสามัคคีมีสุขค่ะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อผางค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อผางค่ะ2512ค่ะพี่ๆนะองค์นี้พ.ศ. 12ค่ะ หลวงพ่อผางค่ะพี่ๆ อุ๊ยขอโทษค่ะ ขออภัยค่ะพี่ๆต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อเอียค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อเอียค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ 71 ปีค่ะพี่ๆวัดบ้านด่านอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกฉลองอายุครบ 71 ปีค่ะพี่ๆนะ วัดบ้านด่านอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะพี่ๆหลวงพ่อเอียค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อเอียค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นหลวงพ่อสุขค่ะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อสุขค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ วัดโพทรายทองค่ะพี่ๆนะ วัดโพทรายทองค่ะ หลวงพ่อสุขค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระครูวิชิตพัชราจารย์ค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเป็นพระครูพิชิตพัชราจารย์ค่ะหลวงพ่อทบค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกสร้างอุโบสถค่ะพี่ๆที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดยาวีเหนือค่ะพี่ๆศิษย์สร้างถวายค่ะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพี่ๆนะ พระครูวิชิตพัชราจารย์ค่ะพี่ๆหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเป็นหลวงพ่อทบค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะ แต่ต้องรบกวนพี่ๆดูองค์ที่ชอบดูองค์ที่ใช่ก่อนเนาะพี่ๆเนาะไม่มั่นใจยังไงทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆนะทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพระช่องน้องจากหลายที่นะคะพี่ๆนะต่างที่ต่างที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะพี่ๆต่อไปค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อกันค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อกันวัดพญาตค่ะพี่ๆ2469ค่ะพี่ๆองค์นี้พ.ศ. 2469ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะพี่ๆนะองค์นี้เขียนที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถค่ะ2469ค่ะพี่ๆหลวงพ่อกันค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะสวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตาค่ะนะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น พระครูวิสัยโสพลค่ะพี่ ขออภัยค่ะพี่ๆองค์นี้เป็นพระครูภาวนาภิรัตน์ค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูภาวนาภิรัตน์ค่ะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆนะ ที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบค่ะพี่ๆพระครูภาวนาภิรัตน์ค่ะพี่ๆหลวงปู่ทิมค่ะวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะเลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะพี่ๆนะองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ หลวงพ่อจืดค่ะพี่ๆนะถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะหลวงพ่อจืดค่ะ วัดถ้ำเขาพรุค่ะพี่ๆนะวัดถ้ำเขาพรุค่ะ ค่ะพี่ๆนะวันนี้น้องก็มีพระค่ะมาแบ่งปันพี่ๆ26รูป26องค์ด้วยกันค่ะ น้องแนะนำเสนอพี่ๆไปทั้งหมดแล้วนะคะพี่ๆนะถ้าน้องพูดผิดพลาดไปประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆนะช่องน้องนะคะพี่ๆนะราคาคุยง่ายเป็นกันเองอยู่แล้วค่ะพี่ๆเรื่องนี้เราคุยกันได้ค่ะพี่ๆนะ0990641307ค่ะโทรมาได้ค่ะพี่ๆนะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อมาได้เลยค่ะพี่ๆนะทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ค่ะพี่ๆนะน้องต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ